สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับคุณครูศิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องกลอนสี่นะคะ
ค่ะสำหรับกลอนสี่ก็คือเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในบทร้อยกรองนะคะสำหรับบทร้อยกรองเนี่ยก็จะมีโคลงฉันกาบแล้วก็กลอนนะคะกลอนสี่ก็คือเป็นกลอนนั่นเองซึ่งกลอนสี่ในหนึ่งบทเนี่ยจะมี2บาท1บาทมี2วรรควรรคหนึ่งก็คือมี4คำเขาก็เลยเรียกว่ากลอนสี่นะคะซึ่งลักษณะของกลอนสี่เนี่ยนอกเหนือจากจะมีการกำหนดจำนวนคำแล้วนะคะยังต้องมีลักษณะสัมผัสนะคะซึ่งการสัมผัสของกลอนสี่นั้นนะคะ เขาบอกว่าคำสุดท้ายของวรรคหน้าสัมผัสกับคำที่สองของวรรคหลัง และคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามที่คุณครูพูดไปเนี่ยก็คือเป็น1บทนะคะส่วนถ้ามี2บทนะคะหรือหลายๆบทเนี่ยเราจะต้องมีสัมผัสระหว่างบทด้วยซึ่งสัมผัสระหว่างบทนั้นเนี่ยจะอยู่คำสุดท้ายของวรรคที่4ของบทแรกสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไป พูดแบบนี้นักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูแผนผังกลอนสี่กันก่อนค่ะ นี่เป็นลักษณะของแผนผังกลอนสี่นะคะ1บทจะมี4วรรคอันนี้คือ1วรรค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 นะคะนับรวมกันก็คือได้4วรรค4วรรคนี่ก็คือเท่ากับ1บทนะคะ1บทนี่ก็คือเท่ากับ2บาท2บาทคืออะไรนะคะ2บาทก็คือมาจาก เนี่ยค่ะ2วรรคเท่ากับ1บาทเพราะฉะนั้นอันนี้1วรรคอันนี้1วรรคเพราะฉะนั้น2วรรครวมกันเท่ากับ1บาท2วรรครวมกันเท่ากับ1บาทเพราะฉะนั้น1บทก็จะมี2บาทนั่นเองค่ะและนี่ก็คือแผนผังของกลอน4ค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะ เอาละค่ะเรามาลองทดสอบความจำกันนะคะ ลองตอบคำถามคุณครูนะคะว่าจากแผนผังกลอน4นี้นะคะ มีกลอนทั้งหมดกี่บทคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมเอ่ย คุณครูจะเฉลยนะคะตรงนี้นะคะมีกลอนทั้งหมด2บทค่ะนี่ก็คือกลอน1บทนะคะและนี่ก็คือกลอนอีก1บทรวมเป็น2บทนะคะ คำถามข้อต่อไปถามว่า2บทนี้มีกี่วรรคคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจำได้ไหมเอ่ย เฉลยนะคะ สำหรับ2บทนี้มีทั้งหมด8วรรคค่ะ นี่เรานับเป็น1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5วรรค6วรรค7วรรค8วรรคค่ะ ใครตอบได้เก่งมากๆเลยนะคะ และ คำถามสุดท้ายค่ะ ถามว่า2บทนี้ มีกี่บาทคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เอ๊ะจำได้ไหมนะว่าเมื่อสักครู่นี้ กี่วรรคนะเท่ากับ1บาท คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ สำหรับ1บาทก็คือมาจาก2วรรคนั่นเองค่ะ2วรรคเท่ากับ1บาทเพราะฉะนั้น1บาท2บาท3บาท4บาทคำตอบที่ถูกต้องก็คือ4บาทนั่นเองค่ะ ใครที่จำเงื่อนไขนี้ได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปจดจำจำนวนคำจำนวนวรรคนะคะแล้วก็ จำนวนบาทในกลอนในแต่ละบทได้แล้วนะคะคราวนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของกลอนสี่ก็คือจะต้องมีคำสัมผัสหรือว่าคำคล้องจองนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อสักครู่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะแต่ว่านักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะคะเราก็จะมาอธิบายซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในกลอนหนึ่งวรรคจะมี4คำนะคะวรรคละ4คำเรียนลองดูบทที่1ก่อนนะคะ คำสัมผัสก็คือคำที่ มีสระเสียงเดียวกันและตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะหวังว่าคงจะจำได้เนาะเอาล่ะเรามาดูนะคะคำสัมผัส ของกลอนสี่นะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1ต้องสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2นะคะหรืออาจจะเป็นคำแรกก็ได้นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3ค่ะนี่ก็คือลักษณะของคำสัมผัสของกลอนสี่นะคะ นี่คือแค่1บทเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็น2บทล่ะ นี่ค่ะ2บทนะคะเราก็ ยังคงยึดเกณฑ์เหมือนเดิมค่ะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะหรือในบางครั้งเราอาจจะอนุโลมเป็นคำที่1ก็ได้นะคะแต่ส่วนที่เพิ่มมานะคะอย่างที่คุณครูได้แจ้งไว้ว่า มีมากกว่า1บท เราจะต้องคำนึงถึงสัมผัสระหว่างบทด้วยนะคะ ซึ่งสัมผัสระหว่างบทอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นตัวเชื่อมกันนะคะ อันนี้คือบทที่1 อันนี้คือบทที่2นะคะ 2ตัวนี้จะทำการเชื่อม2บทนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่4ในบทแรกนะคะ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทถัดไป ถ้ามีอีกก็เชื่อมกันต่อไปต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างกลอน4นะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่าในแต่ละวรรคนะคะ จะมี4คำนะคะ แล้วก็ จะมีคำสัมผัส เดี๋ยวเราไปดูว่าสัมผัสกันอย่างไรนะคะ กลอน4พื้นฐาน โบราณท่านสอน วางเป็นทางกลอน วอนให้จดจำ ฝึกแต่งกันดู เรียนรู้ถ้อยคำ เขียนเป็นลำนำ ย้ำวางแนวทาง เอาละค่ะ เรามาดูลักษณะของคำสัมผัสนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่1สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นั่นเองจำได้ใช่ไหมคะ สังเกตค่ะเสียงสระอาเหมือนกัน ตัวสะกดนอนหนูและนอนเนนอยู่ในแม่กลเหมือนกันนะคะ ส่วนคำว่าสอนกับกลอน เสียงสระอเหมือนกัน และตัวสะกดนอนหนูอยู่ในแม่กลค่ะ ไปดูบทที่2นะคะ ฝึกแต่งกันดูเรียนรู้ถ้อยคำเขียนเป็นลำนำย้ำวางแนวทาง ดูตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งเดิมเลยค่ะ คำสุดท้ายของวรรคแรกนะคะ สัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3เห็นไหมคะ เสียงสระอูเหมือนกัน เสียงสระอำเหมือนกันนะคะ ส่วน ตัวที่เป็นสีม่วงตรงนี้ คืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น คำสัมผัสเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสัมผัสที่ไม่บังคับนะคะนักเรียนจะสังเกตว่า กลอนเนี่ยกับวอนเป็นเสียงสระอเหมือนกันนะคะ ตัวสะกดแม่เดียวกัน นำกับย้ำออกเสียงสระอำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นสัมผัสอีกหนึ่งสัมผัส แต่ว่าไม่บังคับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีจะทำให้กลอนบทนั้นมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคำสัมผัสอีกหนึ่งจุดที่จะลืมไม่ได้เลย อันนี้เป็นสัมผัสบังคับนะคะ ก็คือสัมผัสระหว่างบทค่ะ เชื่อม2บทเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้คือบทที่1 อันนี้คือบทที่2นะคะ แล้วเราก็เอา2บทนี้มาเชื่อมต่อกันโดยการใช้คำสัมผัสค่ะ สังเกตว่าคำสุดท้ายของวรรคที่4กับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทถัดไปเห็นไหมคะ ออกเสียงสระอำเหมือนกันค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของฉันทลักษณ์ในกลอน4นะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าลักษณะบังคับ ที่ถ้านักเรียนจะแต่งกลอน4เนี่ยนักเรียนจะต้องทำให้ได้ตามเงื่อนไขทั้งหมดนี้นะคะ เราไปทบทวนนะคะการอ่านแบ่งวรรคของกลอน4ค่ะ ใน1วรรคนะคะมี4คำ ดังนั้นเวลาเราแบ่งการอ่านเราจะอ่านทีละ2คำนะคะ อย่างที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ กลอน4พื้นฐาน โบราณท่านสอน วางเป็นทางกลอน วอนให้จดจำ
ก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องกลอนสี่ทีนี้คุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายนักเรียนเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนเปิดใบงานที่2นะคะศึกษาใบความรู้หน้า4ถึงหน้า5เพิ่มเติมในใบงานที่2ก็จะแบ่งเป็น2ตอนนะคะตอนที่1หน้า6ให้นักเรียนเขียนแผนผังที่เป็นวงกลมวงกลมอะค่ะพร้อมทั้งโยงสัมผัส ส่วนตอนที่2หน้า7นะคะให้นักเรียนโยงสัมผัสสระระหว่างวรรคของกลอนสี่แล้วก็นำคำที่นักเรียนโยงเนี่ยมาใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ ไม่ต้องถ่ายรูปลงอัลบั้มนะคะเก็บงานไว้ทำเสร็จเก็บงานไว้แล้วค่อย รวบรวมส่งทีเดียวเวลาโรงเรียนนัดหมายนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ